สวัสดีครับ ดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ ถึงเวลาลุ้นเบ็ดยามมื้อเช้าแล้วพี่น้อง เบิ่งกัน หมานบ่หมานครับ พยายามกันไปเรื่อยพี่น้อง เลาะเบิ่งกันไป มีหลังหมานบ่มื้อเนี่ย ตอนเช้า มื้อคืนได้สองตัวครับ เลาะเบิ่งยามมื้อเช้าสิมีแนวใดบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ ลมว่อยๆ ครับ เป็นตาแล้งโดนอยู่ มาแต่เช้าพี่น้อง ไปลุ้นกันนะครับ มีแนวถือบ่พี่น้องเอ้ย คือจอยลอยใจแลอยู่แท้เบ็ดอะ หลังใดก็ซื่อลืออยู่พี่น้อง ไปลุ้นกันไปครับ จะมีแนวถือบ่พี่น้องเอ้ยครับ โอ้ย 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 เอาละพี่น้อง เอาละครับ โอ้ย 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 พี่น้องว่าไปยังครับ ไปยัง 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 พี่น้องว่า ปลาช่อนครับ <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย ตัวแรกครับ ปลาช่อนพี่น้อง ตัวแรก ตอนเช้าครับ เบื้องหลังต่อไปครับ ลุ้นกันไปพี่น้อง สิมีแนวถือบ่ครับ ขึ้นได้สองตัว ปลาค่อตัวหนึ่งกับปลาดุกตัวหนึ่ง หลังนี้หมุนปุ้ย มันบินไปแล้วพี่น้องเอ้ย บินให้หลุดอันเดียวกันล่ะครับ โอ้ย ยังอยู่ครับ ยังอยู่ <laughs> สองตัวเลยพี่น้อง ปลาช่อนครับ สองช้อนแล้วพี่น้อง สองช้อนแล้ว ไป ไป ลุ้นไปพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็หาอยู่หากินครับ ลุ้นนำกัน แต่หมานบ่หมาน คืนได้สองตัว ตื่นเช้ามาก็ได้สองแล้วครับ ปลาค่อ นี่ดำ ที่เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยเด้อบ่พี่น้อง ตัวเตี้ยๆ ต่ำๆ ครับ บ่สูงบ่ยืดจักเม็ดเอาโลด ข้าวพันธุ์เตี้ยเพิ่นว่า อีเตี้ยหนีนกแน่ อีเตี้ยตามงอกแน่ มันหลายอีเตี้ยครับ เตี้ยหนีนกมันอยู่ในหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ลี้อยู่ในหญ้าครับ ย้านนกไปกินเม็ด มันได้ลี้อยู่ในป่าหญ้าปานนั้นเพิ่นว่า ลุ้นกันเลยพี่น้อง หมานบ่หมานครับ ทางนี้ก็จ่อยลอยอยู่พี่น้อง ข้างใน เอา ขอเราเขาเดียวครับ นี่ยังถืออยู่สำบ่ เพราะมันสิถือต้นเดียวครับ ทางนี้จ่อยลอยจ่อยลอยอยู่พี่น้อง ทางนี้ก็เลยครับ ไปเบื้องหลังนั้นเลยพี่น้อง มันมีปุ้ยแล้วครับ โอ้ย ยังบ่น้อยเนาะ ยังบ่พี่น้องว่า บ่ยังจ้อยครับ ยังแต่เบ็ดเป่า เสียดาย เบ็ดขาดทั้งปลาเลยพี่น้อง หลุดเลยครับ <laughs> อยากบ่ดี ไปลุ้นไปเรื่อยครับ ครับ หลังจากยามเบ็ดแล้วนี่ พี่น้องมันยามเบิ่งข้าว ดำใหม่ๆ ครับ ดำใหม่ๆ ทั้งดำทั้งผายครับพี่น้อง เพิ่นว่าสามข้าวครับ แซมข้าวสามข้าว ฝนมาหัวปี พากันปล่อยน้ำออกมาพี่น้อง ผลสุดท้าย ในบ้านลาลาครับ ลองตกแต่ง สมัยตะกำตะกอนนี่เพิ่น ฝนตกมานี่เพิ่นกักไว้แต่ดำอย่างเดียวพี่น้องครับ ซุมื้อนี้ อันนี้เพิ่นก็หว่านปุ๋ยแล้วครับ ซุมื้อพากันปล่อยออกหมด ปล่อยออกมานี่มาครับ พากันมาว่ามันแล้ง บ่แล้งใดพี่น้อง เวลาน้ำมาพากันปล่อยออก บ่มีน้ำสิขังข้าว บ่คือสมัยก่อนครับ สมัยซุมื้อมีแต่หว่านเอาอย่างเดียว เพื่อความสำบาย มานั่นก็ได้กินดอกเพิ่นนะ ครับ ได้กินอยู่ แต่ว่ามันลำบากครับ หลายเรื่องหลายราว ถอนมาถอนหญ้าออกเนี่ย เปลืองฝุ่นเปลืองปุ๋ยน่ะพี่น้อง เคยหมดถุงหนึ่งสองถุง หมดแต่ละสี่ถุงห้าถุง จักอีหยังแหน่ หว่านลงปองหญ้าฆ่าหญ้าของ หลายเรื่องหลายราวครับ ปลาดุกน้อย น้ำขวานครับ น้อย น้ำขวาน น้ำบกเพิ่นว่า เหลือน้อยครับ เหลืออยู่แค่เดียว มันปลาลอกควักพี่น้อง ลูกปลาครับ เงียบๆ อยู่ เหลือตัวสัตว์ ตัวน้อยอะไรก็เลย ดำๆ มันครับ แม่มันไปใส่บุ น้ำเหลือน้อยครับ เหลืออยู่บวกเดียวนี่แหละ ตัวน้อยพี่น้อง พอเป็นไฮ่ล่ะครับ นี่ใส่บุเพิ่น เจ้าของเพิ่นครับ เห็นแต่ลูก แม่บ่เห็นครับ แม่ไปลี้ใส่บุ พูดพี่น้อง <laughs> แม่เพิ่นครับ บ่หมานก็เลยพี่น้อง สองตัว แต่ว่ามื้อนี้ได้ปลาช่อนครับ สองตัวงามเลยพี่น้อง บ่หมานก็บ่เป็นหยังครับ ขอให้ได้ บ่ขาดแรงขาดงาย บ่ให้ขาด มีอยู่ในกินในครัวครับ ปูปลานั่นน่ะ มื้อคืนก็ได้สองตัว ธรรมดา ถือว่าบ่หมาน แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กิน บ่แม่นว่าสิได้ซื้อสู่คาบสู่คาบสู่เคียพี่น้องครับ เฮาก็หาอยู่หากินไป มื้อหมานบ่ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินมื้อบ่ได้ตัวก็มี แต่มื้อคืนก็ได้สองตัว ตอนเช้าได้สองตัว ถือว่าดีครับ ดีกว่าบ่ได้มาหา ถ้าบ่ได้มาหาคือยังบ่ได้เลยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะครับ ก็จะหากินไปจั่งซี้ล่ะครับ หาอยู่หากินไปมื้อใดว่าง มื้อใดบ่ว่างก็จะได้ไปเฮ็ดการงานเก่าล่ะพี่น้อง มื้อใดมาค่ำก็จะได้มา ฟังเสียงข่าวว่ามื้อแลงนี่พากันไปเอาต่อนะ ที่ไหนบุครับ เอา จะคอยติดตามนะพี่น้องนะ พาไปเล่นกับเสือครับ ต่อหัวเสือเพิ่นว่า เอา มื้อนี้ลาพี่น้อง พี่น้อง มื้อพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ